ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันที่ ห้าเนาะ วัน เสาร์เนาะ วันอาทิตย์เนาะขออภัยเนาะวันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมหกแปดนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็มาหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือนอย เฉพาะกิจนะครับมาบน สองสองเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ มาเฉพาะกิจเหมือนกันเนาะส่วนตัวเลขที่มีในตารางที่ลุงตั่น ไม่ดึงมาวางเนี่ยก็มาอยู่สองนอยเนาะก็คือ เฉพาะกิจเนาะล่างหนึ่งสี่แล้วก็นอยพิเศษก็ล่างเหมือนกันสี่หนึ่งเนาะก็เป็น ตัวเลขตัวเดียวคู่เดียวเนาะจะเป็นตัวกลับนะครับหลายท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันเนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ห้าตุลาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ห้าตุลาคมหกแปดเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งได้แปด แถวที่สองยังได้เจ็ด ครับ แถวที่สามได้ เจ็ดเหมือนกันเนาะ แล้วก็แถวที่สี่ได้หกนะครับ อ่าต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แปดเนาะแปดแล้วก็เก้านะครับ นี่ก็จะเป็น เป็นเจ็ดเนาะ ต่อมานะครับ เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ นี่ก็จะเป็นหก แถวที่สามก็เหมือนกันนะครับได้แปดได้หก อ่าแล้วก็แถวที่สี่ หก หกแล้วก็เจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นห้า นะครับ ก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ ห้าตุลาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่นหก เด่นหกรองแปดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหกรูดหก ชอบแปดรูดแปดนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัว ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ห้าหกเนาะ หกหก หกเจ็ดครับ หกเก้า เจ็ดเจ็ดเนาะ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้า แปดหก แปดแปด แล้วก็เก้าแปดเนาะอ่า ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา <coughs> พิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ โดยลุงตั่นจะเน้นให้นะครับหรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ ก็ประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่เนาะ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมา ซ้ายนะครับก็คือหกหกนะครับ แล้วก็ แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่ที่สองก็เป็นคู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้ก็คือหกเจ็ดนะครับ แล้วก็ มาแถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามนี่ก็จะเป็นคู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้ก็คือเจ็ดเจ็ดเนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่เนาะแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ คู่ <coughs> ขวาเนาะ อ่าก็คือเจ็ดแปดนะครับ อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองจะเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายลักษณะนี้ก็คือแปดหกเนาะก็ได้มา ครบทั้งห้าคู่เนาะจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งครับเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ ห้าตุลาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้ ห้า กับหกเนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะ ตัวที่เหมือนกันจะเป็นแถวที่สองที่สามนะครับ แต่ว่า ตัว แถวที่ใกล้เคียงเนาะก็เป็นตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันเนาะก็จะมี หกมีเจ็ดมีแปดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวเลขทั้งสี่แถวนี้มีความสัมพันธ์กันหมดเลยเนาะก็มีหลายคู่นะครับที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลได้เนาะซึ่ง ก็ต้องมีการเทียบสถิตินะครับซึ่งหลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณสามคู่เนาะถือว่าเยอะนะครับก็จะมีหก หก เจ็ด เจ็ดและแปด แปดเนาะ กรณีที่ผลลัพธ์มาในลักษณะนี้เนี่ยโอกาสเนาะ มามาเบิ้ลเนี่ยก็มีได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ